ไปต่อเนื่องกันที่ซาอุดิอาระเบียคุณผู้ชมล่าสุดทางการไปจับกุมผู้ต้องสงสัยได้ถึง 8 คนที่กำลังวางแผนก่อการร้ายเตรียมที่จะสังหารเจ้าหน้าที่รวมไปถึงคาร์บอมบ์สนามฟุตบอลด้วยค่ะกระทรวงมหาดไทยซาอุดิอาระเบียออกแถลงเมื่อวานนี้บอกว่าผู้ต้องสงสัยที่จับกุมได้จำนวน 8 คนมีนักรบของกลุ่มรัฐอิสลามหรือว่ากลุ่ม ไอเอส ซึ่งไปวางแผนสังหารเจ้าหน้าที่ด้านความปลอดภัยหลายรายในเขตชักราทางตอนเหนือของกรุงริยาดขณะที่ผู้ต้องสงสัยรายอื่นก็ได้วางแผนสังหารพลเรือนที่เมืองกาติฟที่อยู่ทางตะวันออกของซาอุดิอาระเบียและก็ยังมีการวางแผนคาร์บอมใส่นักฟุตบอลทีมชาติสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือว่า UAE ด้วยที่สนามกีฬาในเมืองเจดดาเมืองท่าทางตะวันตกของประเทศค่ะโฆษกกระทรวงมหาดไทยของซาอุดิอาระเบียพลตรีมันซูอัลตูกีก็เปิดเผยนะคะบอกว่าเจ้าหน้าที่ด้านความปลอดภัยใช้ข้อมูลเท่าที่จะหาได้จนสามารถล่าตัวผู้ก่อการร้ายซึ่งมุ่งโจมตีสนามกีฬาคิงอับดุลเลาะห์ขณะที่มีการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียระหว่างทีมชาติซาอุดิอาระเบียกับ UAE เมื่อวันที่ 11 ตุลาคมแถลงการระบุนะคะว่าในผู้ต้องสงสัย 8 คนก็มีทั้งที่เป็นชาวปากีสถาน 2 คน ชาวซีเรีย 1 คน และชาวซูดานอีก 1 คน ถูกจับได้หลังจากที่เจ้าหน้าที่ทำการสอบสวนด้านความปลอดภัยอย่างหนักค่ะ